วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับทรานฟอร์มว่าแตกต่างจากท้องตลาดอย่างไร ต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอย่างไรนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราต้องใช้ปริมาณที่น้อยนะครับ ส่วนท้องตลาดใช้อย่างไร เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูวันนี้นะครับ ทุกท่านจะรู้ว่าระหว่างท้องตลาดกับทรานฟอร์มมาเปรียบเทียบแล้วตรงไหนมันจะแตกต่างกว่ากัน แล้วทำไมต้องลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนะครับ สิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมเลย คืออะไรครับ อุปกรณ์นะครับ ปลั๊กไฟ 2 กล่องไฟนะครับปลั๊กไฟเสร็จแล้วก็กล่องไฟใช้ 2 ตัวเพื่อเปรียบเทียบระหว่างท้องตลาดกับทรานฟอร์มนะครับ 3 ไขควงครับ 4 ตัวนี้นะครับไซลิงครับ ใช้ 2 ตัวแล้วก็แก้วภาชนะนะครับ 5 แก้วที่ต้องใช้ก็คือแก้วพลาสติกใส นะครับ 6 พลาสติก 2 อันนะครับให้เป็นโปร่งใสด้วยนะครับได้มองเห็นนะครับว่า ทรานฟอร์มเราเข้มข้นขนาดไหนแล้วก็ของท้องตลาดมันเข้มข้นยังไงนะครับ 7 ก็คือเรียกว่าปุ๋ยที่ตามท้องตลาดหรือเกษตรกรที่เขาใช้ แต่วันนี้จะมาเปรียบเทียบ 2 ยี่ห้อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่าน test ไฟก่อนโดยเปิดสวิตช์นะครับ แล้วเรามา test ว่าไฟเราติดไหมพร้อมไหมครับ อุปกรณ์เราพร้อมไหม ปรากฏว่าฝั่งนี้พร้อมนะครับ แล้วเราก็มาดูต่อฝั่งนี้นะครับ เปิดฟึบแล้วเรามาดูนะครับ พร้อมทั้งคู่ พอพร้อมเสร็จปั๊บนะครับ ให้ทุกท่านเอาปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ เปิดไฟเสร็จแล้วจุ่มไปที่น้ำเราจะดูว่าน้ำมันมีความสะอาดไหมมันมีสารตกค้างไหมมันมีพวกสนิมอะไรที่ตกค้างเป็นตะกอนหรือเปล่า ถ้าเป็นตะกอนมีสนิมมันก็จะสามารถเป็นสื่อให้ไฟติดได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำสะอาดนะครับ มาอีกฝั่งนึงเราก็มาดูนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็จุ่มลงไป ถ้าไฟไม่ติดแปลว่าน้ำเราสะอาดใช้ได้นะครับ พอเสร็จปั๊บเรามาดูต่อนะครับ ว่าเราจะทำไงต่อ ที่เรามาดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะมา test ระหว่างท้องตลาดกับทรานฟอร์มของซักซีมอนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เอาตัวนี้มาเลยนะครับเซริ่งนะครับ ผมจะเอายี่ห้อนี้ก่อนนะครับ ดูขึ้นมา 10 cc นะครับ นี่เอาให้เต็ม syringe นะครับ เพื่อง่ายต่อการเช็ค 10 cc นะครับ เราเทไปตรงนี้นะครับ 10 cc นะครับปึ๊บ แล้วดึงขึ้นมาอีกครับ 10 cc เราจะไปดูความต่างนะครับ ตรงนี้ไปอีก 10 cc นะครับ นี่ 20 cc แล้วนะครับ ปรากฏว่าหลอดไฟยังไม่ติด นั่นหมายถึงว่าแร่ธาตุตรงนี้ยังเจือจางอยู่ ยังไม่เข้มข้นมากพอนะครับ เราก็จะเอาอีกเป็น 30 นะครับ 30 cc นะครับ ฝั่งนี้ 30 cc ตรงนี้นะครับที่เกษตรกรส่วนใหญ่บอกว่ายิ่งใช้เยอะนะครับ ยิ่งคุ้มค่ายิ่งใช้เยอะมันยิ่งเขียวผลผลิตมันยิ่งดีนะครับ ก็เลยขวดนึงอยู่ที่ 590 600 700 เราใช้ผมใช้ไปแล้วตอนนี้นะครับ 30 cc แล้วเรามาดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นมากนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับปึ๊บนี่ 10 cc นะครับ ดูว่า 2 ยี่ห้อนี้รวมกันแล้วนะครับแร่ธาตุจะมีมากน้อยแค่ไหนครับ ไปแล้ว 10 นะครับ ฝั่งนี้อีก 10นะครับเป็น20 ซีซีนะครับ20 ซีซีแล้วนะครับเป็น30 ซีซี นะครับมาดูตอนนี้แร่ธาตุยังไม่มีเลยครับไฟยังไม่ติดเลยนะครับฝั่งนี้30ฝั่งนี้30ตอนนี้เป็น60แล้วนะครับแล้วเรามาดูต่อ60ปุ๊บฝั่งนี้มาต่ออีกเป็น ฝั่งนี้อีก40แร่ธาตุไม่มีนะครับแต่เริ่มแล้วครับ50ตรงนี้นะครับยี่ห้อนี้ฝาสีเขียวเนี่ย50 ซีซีฝาสีน้ำเงินออกมาเป็นสีฟ้านะครับน้ำสีฟ้านี้ทั้งหมด30นั่นหมายถึงว่าตรงนี้80 ซีซีแล้วนะครับ80 ซีซีตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่าเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าโอ้มันมีขวดนึงแค่600-700เอง แต่พอมาใช้ปุ๊บเนี่ยให้ดูจากสีน้ำมันมีความเข้มข้นมากนะครับแต่อยากจะบอกทุกท่านรู้ว่าวันนี้นะครับฝั่งนี้50ฝั่งนี้30เป็น80เรามาดูของซักเซนมอลนะครับว่าความเข้มข้นที่คุณบอกว่าต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต เราใช้ปริมาณที่น้อยนะครับแต่มาดูความเข้มข้นของทรานฟอร์มนะครับผมจะดึงมา10 ซีซีเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เท่ากับของท้องตลาดนะครับจะดึงมา10 ซีซีนะครับ ปึ๊บนี่10 ซีซีเหมือนกันนะครับกล้องดูนะครับ10 ซีซี แล้วเรามาดูว่า10 ซีซีเนี่ยผมจะเอาลงไปนะครับค่อยๆลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับให้เขารู้ว่าทรานฟอร์มเรามันเข้มข้นขนาดไหนตอนนี้ลงไปที่2 ซีซีครับ นี่เลยนะครับ นี่อยู่ที่เลข9นะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับว่าทำไมเวลาใช้ทรานฟอร์มผมบอกว่าดูความเข้มข้นของทรานฟอร์มกับฝั่งนี้นะครับ80 ซีซี ถ้า80 ซีซีนะครับมาอยู่ฝั่งนี้อยู่ที่2 ซีซีเรามาดูว่าทำยังไงมันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงดูนะครับว่าฝั่งนี้50แล้วนะครับผมจะให้ท่านเห็นเลยว่า50เป็น60ดูนะครับว่ามันจะต่างตอนเปรียบเทียบราคา60 ซีซี แร่ธาตุมีครับมีนะครับแล้วไปมันจะค่อยๆลดไป70ถ้าฝั่งนี้70แล้วสีฟ้า30นั่นหมายถึงว่า2ขวดรวมกันแล้ว100 ซีซีนี่คือความต่างนะครับ ฝั่งนี้30 ซีซีฝั่งนี้70 ซีซีนี่คือความต่าง ครับก็มาสรุปกันนะครับว่าระหว่างปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปกับทรานฟอร์มจากที่พลังงานหลอดไฟฟ้าที่มาใช้นะครับ แน่นอนครับว่าเกษตรกรเนี่ยทำไมถึงใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้ดีก็ใช้ยี่ห้อดีดีก็ใช้แต่พอผมเอามาทดลองให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่าแร่ธาตุใน สารอาหารของปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมีปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับผมใส่ไปแล้วนะครับฝั่งนี้70 ซีซีนะครับยี่ห้อนี้อีก30 ซีซีนั่นหมายถึงว่า100 ซีซีเนี่ย ไฟยังติดได้พลังงานไฟติดได้แค่นี้นะครับทำไมเกษตรกรต้องเปลี่ยนแล้วก็ซื้อเพิ่มนั่นก็ไปเพิ่มต้นทุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งของทรานฟอร์มครับว่าทำไมหลอดไฟพลังงานทรานฟอร์มถึงสว่างได้ขนาดนี้ มีแร่ธาตุสารอาหารครบตามที่พืชต้องการนะครับมันเลยทำให้ผมใช้ปริมาณที่น้อยแล้วต้องการคือลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรนะครับทรานฟอร์มเรามีแค่2สูตร สูตร 1 กับสูตร 2 เท่านั้นเองครับแล้วแร่ธาตุสารอาหารก็ครบขนาดนี้นะครับ